ก็สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับญานินจะมาเล่าเรื่องนะฮะที่น้องญานินไปเที่ยวสวนสัตว์ให้ฟังนะครับว่าไปเจออะไรมาบ้างนะฮะ <laughs> ไหนลองเล่าให้ฟังดิหนูไปเจออะไรมาบ้างลูก
หนู
หนูไปเจออะไรบ้าง
หนูเจอยีราฟ
หนูเจอยีราฟนะฮะอะไรอีก
ม้าลาย
ม้าลายแล้ว
โลมา
โลมา
มีโลมาเดด้วย
อะไรนะ
มีโลมาด้วย
มีโลมา
มีโลมาเตะบอล
เตะบอลด้วยเหรอโอ้โลบอโลมาเตะบอลด้วยเล่นบอลด้วย
อาหารมาเตะบอลด้วย
เหรอ <laughs> อะไรอีกโชว์อะไร
มีลิง
มีลิงลิงทำไงลิงทำไงเต้นเต้น <laughs> ลิงโชว์อย่างนี้เหรอลูก <laughs> เอาพี่โอเลี้ยงไปแล้ว
ลอง
มีอะไรอีกไหม
เชียมันหมุนเชียมันหมุนเลย
ช้างเหรอช้างหมุนไงช้าง
มันเชียมันหมุนจัง
ช้างมันหมุนหมุนหมุนยังไง หมุนยังไงหมุนบอล
หมุนบอล
อืมช้างแล้วก็มีอะไรอีกกวางมีไหม
มันเตะบอลอย่างนี้เลย
อ๋อช้างเตะบอลนี่แสดงช้างด้วยเหรอมีด้วยอู้หนูชอบไหม
มันทำแบบนี้ด้วย
ทำแบบนี้ด้วย <laughs> แล้วหนูชอบไหม
หนูชอบ
ชอบไปอีกไหมไปอีกไหม
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วทำไมอ่ะ
หนูเหนื่อย
หนูเหนื่อยทำไมเหนื่อยอ่ะ <laughs> ทำไมเหนื่อย
หนูเหนื่อยแล้ว
หนูเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยเพราะว่าอากาศร้อนนะครับอากาศร้อน <laughs> ยานินก็เลยบอกว่าไม่ไปแล้วเหนื่อยร้อนนะครับ <laughs>
มานี่
แล้วยังหมดหรือยังหมดหรือยังมาเล่าให้ฟังหน่อยสิหมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วอ๋อมีแค่นี้เหรอมีแค่นี้เหรอโอเคก็มีประมาณนี้ครับผมน้องญานินได้ไปเที่ยวสวนสัตว์ซาฟารีนะฮะซาฟารีเวิลด์ครั้งแรกนะครับผมก็เลยมีเรื่องมาเล่าให้ลุงฟังนะครับว่าไปเจออะไรมาบ้างนะฮะก็ตามภาษาเด็กๆนะครับผมก็โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ